การเกษตรเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน กว่าครึ่งหนึ่งของประชากรในประเทศไทยมีอาชีพเกษตรกรรม ดังนั้นการพัฒนาการเกษตรจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพื่อสร้างรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเช่นกัน คณะเทคโนโลยีการเกษตร เป็นคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาที่พัฒนามาจากภาควิชาเกษตรศาสตร์ในอดีต ซึ่งเป็นองค์กรการศึกษาชั้นนำด้านการเกษตรและเทคโนโลยีอาหาร มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างกำลังคนรุ่นใหม่ เพื่อมาพัฒนาท้องถิ่น โดยมีพันธกิจหลักคือ จัดการศึกษา วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้ทางการเกษตรและอาหาร โดยยังคงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นทางการเกษตร รวมไปถึงการสืบสานโครงการจากแนวพระราชดำริเอาไว้ด้วยกัน ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ยังเป็นมหาวิทยาลัยที่เดินทางมาได้อย่างสะดวก และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นโรงยิมเนเซียม ฟิตเนส สระว่ายน้ำ สนามกีฬาสำหรับเล่นกีฬาแต่ละประเภท มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ และมุมพักผ่อนของมหาวิทยาลัย ยิ่งไปกว่านั้น นักศึกษาที่เข้ามาเรียน นอกจากเนื้อหาในห้องเรียนแล้ว ทางคณะยังสนับสนุนการเรียนรู้ที่ครบครัน ทั้งอุปกรณ์และสถานที่มากมายให้นักศึกษาทุกคนได้ลงมือปฏิบัติงานจริง เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ เป็นหลักสูตรสหวิทยาการทางด้านการผลิต การจัดการฟาร์มสัตว์ และการเป็นผู้ประกอบการ มุ่งเน้นการศึกษาเพื่อส่งเสริมความรู้ ควบคู่ทักษะการปฏิบัติงาน เป็นหลักสูตรที่มีการบูรณาการกับการทำงานหรือซีวีร่วมกับหน่วยงานภายนอก หรือสถานประกอบการ โดยจัดให้นักศึกษาปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบชุดวิชาโมดูลที่มุ่งเน้นการผลิตและการจัดการฟาร์ม ทั้งโคนม โคเนื้อ ไก่เนื้อ ไก่ไข่ แพะ และสุกรเป็นต้น และองค์ความรู้อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น การผสมอาหารสัตว์ การรีดน้ำเชื้อ และการผสมเทียม เทคโนโลยีการฟักไข่ และการจัดการสุขภาพสัตว์เบื้องต้น อีกทั้งจัดกิจกรรมให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ร่วมกับส่งเสริมความรู้และประสบการณ์ทางวิชาชีพ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้และเกิดทักษะต่างๆ สำหรับเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพด้านการผลิตสัตว์ ตอบสนองผู้ที่ต้องการประกอบอาชีพการเลี้ยงสัตว์ โดยการเป็นผู้ประกอบการฟาร์มสัตว์ในพื้นที่หรือชุมชนของตนเองได้ ตลอดจนตอบสนองความต้องการกำลังคนด้านการผลิตสัตว์ของประเทศ ทั้งนี้บรรยากาศการเรียนการสอน ทางคณะยังมีอาจารย์ชาวต่างชาติ มาถ่ายทอดความรู้ให้นักศึกษาทุกคน ได้ฝึกฝนตัวเองเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ สร้างโอกาสที่เปิดกว้างมากขึ้นในอนาคต รวมไปถึงทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรของเรา ยังมีศูนย์ความเป็นเลิศที่ใช้เป็นสถานที่เรียนรู้ควบคู่กับการฝึกปฏิบัติพัฒนาทักษะบริหารจัดการ จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่นักศึกษาได้ผลิตออกสู่ตลาด เพื่อเป็นการขับเคลื่อนในการนำองค์ความรู้ทางด้านวิชาการ สู่การนำไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ได้มุ่งเน้นในการพัฒนาความเข้มแข็งทางวิชาการ ควบคู่กับทักษะการปฏิบัติจริง ทั้งในด้านการเรียนการสอน การวิจัย และการบริการวิชาการ อีกทั้งยังมีการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถที่สอดคล้องกับแผนการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ทั้งในระดับประเทศและระดับสากล สืบต่อไป